สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องทำไรกินลาวของแอลอีกครั้งนะคะ วันนี้แอลจะมานำเสนอเมนูแกงเผ็ดปลากับมะเขือเปราะนะคะ หรือว่าลูกเขือเปราะนะ เป็นเมนูทางใต้อีกเมนูนึงนะคะ ที่ทำกินกัน ในครัวเรือนนะคะ เพราะว่าเขามีรสชาติที่เผ็ดร้อนที่จัดจ้านนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะ แล้วก็สามารถที่จะไปกินกับข้าวสวยแล้วก็ขนมจีนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอลจะมาแนะนำเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะ เราจะมาดูในส่วนผสมของเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงกันนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งเนาะ ก็จะมีพริกขี้หนูสดค่ะ ข่าค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ แว่นนะคะ พริกไทยดำค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ไคร้ค่ะ ประมาณต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กหนึ่งต้นนะ หัวเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ เคยกุ้งหรือว่ากะปิกุ้งนะคะ อันนี้ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทำให้น้ำแกงมีกลิ่น เหม็นกะปิมากเกินไปนะคะ ใส่นิดเดียวก็พอนะคะ แล้วก็สมุนไพรที่ ขาดไม่ได้สำหรับพริกแกงของทางใต้นะคะ ก็คือ ขมิ้นหรือว่าขี้มิ้นเนี่ยค่ะ ส่วนใบกรูดนี้นะคะ มันเป็น ความถนัดของแอลนะคะ เวลาแอลโขลกแกงละเอียดแล้วจะเอาใบกรูดนี้ลงไปยำนะคะ เพื่อความหอมของเครื่องแกงนะ เดี๋ยวแอลจะเอาส่วนผสมของเครื่องแกงทั้งหมดนี้ใส่ลงไปในครกเพื่อที่จะทำการโขลกหรือว่าตำนะคะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แอลจะเก็บตัวหัวเทียมกับหอมแดงเอาไว้ใส่ หลังสุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีน้ำในตัวของเขาอะค่ะ ก็จะทำให้เครื่องเด่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแอลจะมาทำการโขลกเครื่องเลยนะคะ แต่ก่อนจะโขลกนะ แอลขอใส่ เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้พริกแกงของเรานะคะ มีสีสดนะคะ ไม่ดำคล้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะช่วยในเรื่องของการกัน เครื่องกระเด็นนะคะ แล้วก็มาทำการโขลกกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่แอลโขลกไปได้สักระยะแล้วนะคะ แอลก็ได้ใส่หัวหอมกระเทียมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็หลังสุดก็จะเป็นใบกรูดนะคะ เพื่อที่จะใส่ลงไปยำๆให้เขามีความหอมขึ้นมานะคะ และเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่การแกง แล้วก็การปรุงรสนะคะ แอลจะมาให้แล่ส่วนผสมที่เหลือนะคะ ก็จะมีปลาค่ะ ลูกเขือเปราะนะคะ หัวข่าหั่นค่ะ ใบกรูดค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ อันนี้ไว้ตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการแกงแล้วก็การปรุงรสกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดปุ๊บ แอลก็จะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้ลงไปเลยนะคะ
เหมือนเดิมค่ะ ใช้น้ำแกงนะคะมาละลายกับเครื่องในครกค่ะ เพื่อกันไม่ให้เครื่องลงไปเป็นก้อนอยู่ในหม้อนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ จะสังเกตได้ว่าเครื่องแกงที่แอลโขลกวันนี้นะคะ จะแตกต่างกับเครื่องแกงส้ม แล้วก็เครื่องแกงคั่วที่ลูกเลี้ยงนะคะ เพราะว่าในส่วนของแกงเผ็ดนี้เราไม่จำเป็นต้องโขลกให้ละเอียดนะคะ เพราะเราต้องการ รสสัมผัสของเครื่องแกงนะคะ นี่เพราะว่าน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ แอลก็จะใส่ปลาลงไปนะคะอย่าลืมนะคะ แกงทุกชนิดนะคะ ถ้าใส่ผกเนื้อสัตว์ลงไปนะคะ ห้ามคนเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แกงข้าวนะคะ มันจะมีกลิ่นข้าวค่ะ เวลาเรากินนะ ค่ะ พอเนื้อปลาเริ่มจะสุกได้ทีแล้วนะคะ แอลก็จะใส่ในส่วนของลูกเขือเปราะลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลูกเขือลงไปเลยนะคะ อย่าทันให้ปลาสุกเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะเละนะอันนี้มือแอลล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ลูกเขือสุกนะคะแล้วเดี๋ยวจะทำการปรุงกันนะคะ แกงเผ็ดใต้นี่สามารถใช้เนื้อ ชนิดอื่นได้นะคะอย่างพวกไก่บ้านหรือว่า พวกหมูพวกเนื้อ คือแล้วแต่ถนัดอะค่ะแล้วแต่ชอบอะค่ะได้หมดเลยนะคะ ค่ะพอลูกเขือสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเอาจะมาใส่ในส่วนของ หัวข่าที่เอาหั่นไว้นะ จริงๆแล้วใส่พร้อมลูกเขือก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยใบกรูดเลยค่ะ เดี๋ยวขอตักฟองนิดนึงนะคะฟองด้านบนนะ เพื่อจะได้ดูน่ากินนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ ปรุงรสเลยค่ะแต่ก่อนจะปรุงรสนะคะแอลขอชิม ก่อนนะคะ เค็มได้แล้วนะคะเค็มได้จากตอนที่ว่าเราใส่เกลือลงไปในเครื่องนะคะในเครื่องแกงที่เราโขลกนะแล้วก็ได้จากเคยกุ้งหรือว่ากะปิกุ้งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเติมเค็มแล้วนะคะ แอลจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะแต่แอลจะใช้ เหมือนเดิมค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะตัวนี้ก็จะให้ความหวานแบบนัวๆนะไม่หวานแหลมนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนิดเดียวพอนะคะ พอให้ออกนัวๆนะคะแต่ไม่ให้ไม่ให้ออกหวานเด่นนะ ใส่นิดเดียวจริงๆค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลปี๊บละลายนิดนึงนะคะ ค่ะน้ำตาลปี๊บน่าจะละลายแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองชิมอีกทีเนาะ ได้แล้วค่ะ ได้ตามรสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะในส่วนของอ่าเพื่อนๆหรือว่าท่านไหนที่เข้ามารับชม คลิปแอลนะคะ ถ้าชอบรสชาติไหนก็สามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะแต่แกงเผ็ดใต้นะคะจะไม่นิยมใส่น้ำตาลนะคะ แต่อันนี้คือความชอบส่วนตัวแอลนะแต่แอลก็ใส่แบบว่าไม่ออกหวานเลยค่ะ จะให้แบบว่าใช้แทนผงชูรสแค่นั้นเองนะคะ ค่ะเราก็จะได้แล้วนะแกงเผ็ดนะคะ เดี๋ยวแอลขอปิดเตาแล้วก็เดี๋ยวจะมาตักให้เพื่อนๆดูนะคะให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะ หลังจากที่แอล แกงเสร็จแล้วนะคะแอลก็ ตักให้เพื่อนๆให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่าหน้าตาของแกงเผ็ดทางภาคใต้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในส่วนของรสชาติของแกงเผ็ดนี้นะคะ เขาจะมีความเผ็ดร้อนค่ะไม่ต่างกับแกงน้ำเคยหรือว่าแกงไตปลาเลยค่ะแอล ชอบทำเมนูนี้กินบ่อยนะคะเพราะว่า ให้ความเผ็ดที่สะใจมากๆค่ะแล้วก็ส่วนมากแอ๋วจะกินกับขนมจีนนะคะหรือว่าถ้าวันไหนไม่มีขนมจีนเนี่ยแอ๋วก็จะใช้เส้นวุ้นนะคะเอามาลวกนะเส้นวุ้นก็คือเส้นหมี่ขาวอะค่ะเอามาลวกนะ ก็ได้ รสชาติที่แตกต่างแล้วก็ได้ความอร่อยที่แตกต่างออกไปเลยค่ะลองไปทำกินกันดูนะคะสำหรับเมนูที่แอ๋วทำในคลิปก่อนๆนี้นะคะแอ๋วขอขอบคุณที่ว่าเข้ามากดติดตามให้แอ๋วนะแอ๋วขอขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าบางที่ก็เนาะมือไม้อะค่ะมันยังไม่ ไม่ได้ราบรื่นไม่ได้ไหลลื่นเท่าที่ควรนะคะแต่แต่ก็จะพยายามปรับปรุง ให้แต่ละคลิปในแต่ละครั้งดีขึ้นค่ะ ถ้ายังไงรบกวนเพื่อนๆรบกวนทุกๆคนเข้ามาให้กำลังใจแอ๋วด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้คอยให้เป็นกำลังใจแอ๋วในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอ๋วขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจากใจค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีนะคะ